สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเย็นครับ นะ ช่วงนี้ก็เร่งทำคะแนนซะหน่อยครับ ออกมาหาใส่หนูก็พี่น้อง มีทางแลนปะมีทางแลนตัวนี้ไหม วันนี้มาใส่หนูครับพี่น้องมา มันก็จะทอด ปลาเกลียนท่องไงเถอะวะ จนฟ้อนติวะ เอาพี่น้องวันนี้มากับ กงครับ กงกับ ไอ้กับดักฟ้าผ่า กับบ่วงครับมันอยู่แต่ใส่จากอันบูครับบ่วงนี่ ตอนเวลาหน่อยซะเหลือเกิน อันนี้ครับบ่วงผม เอ้ยบ่แมน บ่วงเดือน บ่แมนบ่วงเดือน เป็นกับดักไอ้ฟ้าผ่ากับกงนะครับวันนี้ ฟ้าผ่ามา8กงเอามาหานะครับวันนี้กับ บ่วงนิดหน่อยครับ เอาเดี๋ยวมาใส่ครับนี่มาพร้อมผมนี่ครับ พ่อ หูอยู่นี่ข้างซ้าเพิ่น เราดิใส่แล้วดิท้ายเบิ่งนะครับบัดนี้ว่าดิท้ายไม้แบบไหนนะครับ โอเคครับ มาดูไม้ครับพี่น้อง ไม้ใส่หนูครับใส่บ่วงกับใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ทางเพิ่นแลนลง ผมใส่กรงอีกหนึ่งครับ ใส่กรง ที่เราหุ้งนี่นะครับ มันออกมานี่ก็ดีแลนมาพ้องป้องนี่นะครับ อันนี้ครับกรง แล้วไอ้ กับฟ้าผ่าได้ใส่เบิ่งครับนี่ครับหุ้งเพิ่น แปลวอยู่นี้ นี่ครับแปลวเพิ่นอยู่นี้ อ๋อจะได้กะ ที่ท้ายเบิ่งเรื่อยๆนะครับถ้าเจอไม้สวยๆ ถ้า จังได้กะ พอกันมืออื่นสอนเลยครับมายามน้ำกันพี่น้อง นี่ไม้นึงครับผมใส่ ฝาผ้าครับ ทางออก สองข้างครับ จะมีตัวไหม ครับออกจากกองฟืนนี่ครับเขานี่ครับ จะเข้าไหม มาดูกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ใส่บ่แล้วครับ ฝาผ้าเหลืออีก3 อัน กง เสร็จด้วยครับแต่ว่า บ่วงบ่ค่อยได้ใส่เลย อ่ะมื้อเช้าจอกคายาน้ำกันพี่น้อง โอเคครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม กับบรรยากาศทุ่งนา มหาสารคาม อำเภอบรบือครับ นี่มีโรงแรมบ่ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้า โอ้ยมันก็นิ่งแต่พี่น้องวันนี้อ๋อ ว่าถือพี่น้องเอ้ยนิ่งเบิดเลย หนูใหญ่ขั้วหรอบ่ จะจับเด้อจะจับโกไอ้นั่นเด้อ โอ้หนูใหญ่แล้วครับพี่น้องบ่อยู่แล้วไป ใส่ไป2 อันครับ ไม่อยู่เลยไม่เข้าเลย
อ๋อแบบอันเนี้ย
โอเคครับผมไปต่อพี่น้อง ดูหมายนี้ครับผม ใส่กรงกับใส่นั่นด้วยหมู่บ้านใส่เกือบบ่เบิดครับต้องมัด คุมใส่มัน พอเดี๋ยวมาเดี๋ยวว่าอยากถือกลับนะ ใส่ อัดไว้นี่แหละครับ2-3 อัน4 อัน มันอยู่ในโตบ่ หนูใหญ่หรอวะพี่น้อง หนูใหญ่นี่หรอบ่เพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นตัดหญ้านี่ไหม กงกับว่าเขาครับ ที่มันง่ายนี้แหละล่ะผมว่านะ อึ๊บ กับว่าเขาครับ อันตรายตัวนี้อันตรายขนาดเลย ยัน ตรงนี้ก็ว่าเขาครับ นี่ล่ะ ลงมองแล้วมันนี่ เอาไปต้องคุณทอดเลยครับผมก็มาหาไหม ยามกงไปน้ำยาม ไปน้ำครับพี่น้อง แม่งนี่เอาเร็ว เรียบร้อยแล้วครับขนมขามทาง เรียบร้อยแล้ว ไม่ตัวบักไงเลยพี่น้อง ป๊าด ตัวบักไงเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย ผมกล้าจับได้ปะเนี่ยผม จับหางก่อน ไม่บักโตดเลยพี่น้องบักไงเลยว่ะ หนูขามทางพี่น้อง เปิดเอากรงมาลงเอากรงมาใส่แล้ว โอ้บักไงเลยพี่น้อง ถือบ่วงครับบ่วงใส่ไปนี่ครับ ปาดทั่ว โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมจัดการเอาเขากรงก่อน มันจะหลุด เอาเรียบร้อยแล้วครับผม เตรียมแรกครับบอกง่ายเลยมันเปิดยกขึ้น เจ๋วเลยครับไปเอาไปไว้รถถามเขาเด้อ แล้วพอจะไปทางคุณก่อนโอเคครับไปดำทางคุณต่อครับพี่น้อง ไปดูกันต่อครับพี่น้อง ใส่กรงไว้นี่2 อัน 1 2 3 4 5โอเคครบครับ กรงได้ใส่เอามาหาอัน มันมีตัวป่ะพี่น้องเอา ลุ้นด้วยกันครับบ่วงไม่ชนเลย ออกบ่น้อเนาะ กงกับว่าเขาพี่น้องบ่วงกับว่าตำ ปัดโท ไปใส่ โอ้ไม้บังฝนไหมเห็นไหม มีตัวปะ อันนี้เขาว่าเข่าพี่น้อง หนูไปใส่ปะ เนาะผมขอเก็บอยากเก็บนะครับอันนี้ จะไปทางคุณต้อนะครับเนาะ มาดูนี่ครับ กรงเหลือใบหนึ่งกับ เหลือฝาผ้าอีก2 อัน บ่วงดีด ต่ำแต่หลุดครับผมทายอยู่แต่ว่า บ่อยากเอาลงดอกเพราะว่ามันใช้เวลาหลายเกินไป เอาเบิ้งกรงนี่ครับผมพี่น้อง มีตัวบ่กรงโอ้กรงนิ่งได้พี่น้องเอ้ย เข้ายากเลยกรงไหม ซอน้ำหอมเปลี่ยนเราเปลี่ยนอีก เอากรงไม่ได้ เอาเหลืออีก กับฝักผ้าอีก2 อันพี่น้อง ไปดูสิว่ามันแลนผ่านบ่ครับผ่านก็น่าจะมีสิทธิ์หลุดนะครับ นิ่งที่ครับอันแรกนิ่ง ฮึบ อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็นิ่งครับหนูปลาแลนข้องเก่าพี่น้อง โอเคครับไปสรุปผลงานกันพี่น้องไปนี่ สรุปผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง กับสภาพทงไห้ทงหน้าครับตอนนี้ เขากำลังเริ่มถอกแล้วครับอีกว่าเกิน15 มื้อ20 มื้อก็จะได้เกี่ยวแล้วครับ แถวเขตมหาสารคามครับผมอำเภอบรบือครับ ผลงานมื้อนี้ก็ได้หนูติดบ่วงครับ กงบ่เข่า ฝาผ้าบ่เข่าเลยพี่น้องบ่ผ่านเลย หนูช่วงนี้ก็แล่น รู้สึกว่าที่เปลี่ยนทางแล่นบุดุดบ่อยๆนะครับเพราะว่า มันบ่ทันได้แน่ชัดปานใดว่าเพิ่นสิอยู่ เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเพิ่นไปเรื่อยๆพออยู่ได้กินครับบักง่ายเลยครับพี่น้องบักโตดเลย จังได้กะฝากผลงานติดตามกันไปครับผมอีสานพรานสปอร์ตครับเบิ่มหน้าบัง ตอนนี้เฮ็ดได้หลายคลิปไปเบิ่งครับสั้นตอกแน่ยานดานนี่ติดเหลืองครับก็ดิลงแน่บ่ลงแน่ ใส่กรงใส่บ่วงไปครับ นี่ครับปะพา กงครับผมกับบ่วงดีด เช้านี้กะ ขอบคุณครับทุกการติดตามเราชมอีสานพรานสปอร์ตครับเบิ่มหน้าบัง ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง